ละครเสียงยูริห้วงฝันเสน่หาตอนอัปเดตมาแล้วนะคะ ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งเนี่ยเขียนเรื่องแล้วก็ทำวิดีโอต่อไปนะคะ มาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะ
EP ที่ แปด part ที่สอง ความเดิมตอนที่แล้ว ลียาและเจนที่เคร่งเครียดจากการที่รู้ว่าผ้าแพรยังไม่เคยอ่านจดหมายที่ส่งให้ จึงพยายามหาวิธีบอกเรื่องเนื้อหาที่อยู่ในจดหมายให้กับพระแพรได้รู้ และผ้าแพรที่ได้หลบหน้าหลบตาลียาหลังจากคืนวันที่เกิดเรื่องไปหลายวัน และเธอก็ได้รับของขวัญเป็นดอกทิวลิปสีแดงเข้มที่ถูกสตัฟไว้ให้คงสภาพบรรจุอยู่ในกล่องคริสตัลอย่างดี โดยที่ใบมิ้นเพื่อนสนิทของเธอเป็นคนนำมาให้ จากนั้นจู่ๆใบมิ้นก็ได้หายตัวไป ผ้าแพรจึงต้องไปพบจิตแพทย์ตามนัดหมายเพียงคนเดียว และนั่นทำให้เธอได้รู้ว่าตัวเองมีภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติ เกิดจากภาวะความเครียดและอาการแพนิคที่สะสมมานานหลายปี จนร่างกายป้องกันตัวเองให้หลั่งสารโดปามีนจากการฝันลามกนั่นเอง และนั่นทำให้ลียาหาผ้าแพรจนพบ และสุดท้ายลียาก็สารภาพออกไปว่าเธอก็รักผ้าแพรเช่นเดียวกัน Continue เสียงฟ้าที่ร้องโครมคราม ราวกับเจ้าป่ากำลังคำรามด้วยความน่าเกรงขาม สายฝนที่เทลงมาราวกับถูกอัดอั้นเอาไว้ จนเกินควบคุม เม็ดฝนเย็นๆกระทบลงบนผิวหน้าของลียาและผ้าแพร ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังจ้องมองตากันและกันอย่างโหยหา น้ำฝนที่ไหลหยาดไปทั่วร่างกายของทั้งคู่ที่นั่งกอดกันอยู่ที่พื้น ส่งผลให้เส้นผมและเสื้อผ้าของทั้งลียาและผ้าแพรนั้นเปียกชุ่มไปพร้อมๆกัน แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่กลับยังคงนั่งมองตากันและกันอยู่สักพัก ราวกับกำลังพิจารณาความรู้สึกของอีกฝ่ายให้ถี่ถ้วนจนถึงจิตวิญญาณ ลียาเองที่เริ่มได้สติจากน้ำฝนที่ไหลเยิ้มไปทั่วใบหน้า เธอก็รีบคว้าข้อมือของพระแพรและรีบวิ่งให้ไปนั่งในรถโรลส์รอยซ์คันโปรดที่จอดไว้บริเวณใกล้เคียงในทันที ทันทีที่ทั้งคู่ปิดประตูรถ บรรยากาศภายในก็เงียบสงัด ราวกับอยู่คนละโลกกับสถานการณ์ด้านนอก ลียาที่กำลังจะสตาร์ทรถ เธอก็กลับฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ เธอหันไปมองผ้าแพรที่ตอนนี้กำลังกอดอกตัวเองไว้แน่น ด้วยความหนาวเย็น ลียารู้ได้ทันทีว่าหากสตาร์ทรถตอนนี้แล้วล่ะก็แอร์ปรับอากาศที่ทำงานก็คงจะทำให้ผ้าแพรหนาวสั่นจนไปถึงกระดูกแน่ๆ เพราะร่างกายของผ้าแพรนั้นที่ผอมบางเนื่องจากเคยเป็นนางแบบจึงทำให้เธอไวต่อความรู้สึกของอากาศได้มากกว่าลียาที่ถึงแม้จะมีความเพรียวบางไม่แพ้กันแต่เพราะลียานั้นที่ออกกำลังกายบ่อยจึงทำให้ตัวเธอนั้นอุ่นและมีภูมิต้านทานลียาที่ทนดูท่าทีที่หนาวสั่นของผ้าแพรไม่ไหวเธอจึงเอื้อมมือออกไปคว้ามือของผ้าแพรทั้งสองข้างมากุมเอาไว้ในมืออุ่นๆของเธอก่อนที่จะค่อยๆก้มลงไปเป่าลมร้อนๆให้ออกจากปากของเธอไปกระทบที่มือของผ้าแพรเพื่อสร้างความอบอุ่นผ้าแพรที่มองดูการกระทำของรียาตั้งแต่เริ่มแรกก็รู้สึกใจสั่นแปลกๆเพราะตอนนี้ความรู้สึกมันไม่เหมือนเมื่อก่อนผ้าแพรเองที่ตอนนี้ได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วลียารู้สึกยังไงกับเธอกันแน่เมื่อมืออุ่นๆและลมร้อนๆจากปากของลียาสัมผัสที่มือของเธอผ้าแพรก็รู้สึกราวกับว่ากำลังจะล้อมละลายไปกับการกระทำนี้ของลียาผ้าแพรมีเสียงในหัวว่า อุ่นจังเลย เขาไม่หนาวบ้างเหรอเนี่ย ในขณะที่ผ้าแพรกำลังจ้องมองลียาที่กำลังก้มหน้าเป่าลมร้อนเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับเธอด้วยแววตาที่หยาดเยิ้มทันใดนั้นลียาจู่ๆก็เงยหน้าขึ้นมาทำให้สบตากับผ้าแพรโดยที่ไม่ตั้งใจผ้าแพรที่เห็นแบบนั้นก็สะดุ้งเฮือกด้วยความเขินและรีบเบือนหน้าหนีไปทางอื่นลียาเมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็พูดขึ้นว่า เดี๋ยวลียาจะขับรถไปที่เพนท์เฮาส์นะคะ แล้วลียาจะเบาแอร์ให้คุณพระแพรทนหนาวไหวไหมคะ แววตาที่ดูอ่อนโยนของลียาที่จ้องมองมาที่พระแพรแบบนั้นยิ่งทำให้พระแพรรู้สึกหวั่นไหวและไม่คุ้นชินเพราะสายตาแบบนี้ลียาไม่เคยแสดงให้เห็นมาก่อนเลยอาจเป็นเพราะตอนนี้ลียาไม่จำเป็นต้องปิดบังความรู้สึกของตัวเองอีกแล้วจึงทำให้เธอสามารถแสดงท่าทีที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆได้อย่างอิสระ ผ้าแพรที่พยายามเก็บอาการเขินอายเอาไว้ก็ตอบลียาไปว่า ค่ะแพรทนไหวค่ะ เมื่อลียาได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มกว้างให้กับผ้าแพรก่อนจะผละมือออกจากผ้าแพรและเอื้อมมือไปสตาร์ทรถ สิ่งนี้ทำให้พระแพรรู้สึกไม่ได้ดังใจเล็กน้อยที่จู่ๆมืออุ่นๆของลียาก็ปล่อยออกจากมือของเธอโดยที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวลียาเองที่เห็นสีหน้าของพระแพรที่ขมวดคิ้วอยู่ก็พูดขึ้นว่า คุณพระแพรเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่ายังหนาวอยู่คะ ลียาพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปเบาแอร์ให้ลดลงต่ำที่สุด ในขณะที่พระแพรก็พูดขึ้นว่า เออเปล่าค่ะ แพรหายหนาวแล้วค่ะ อืม มือคุณลียาอุ่นมากเลยค่ะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็ใจสั่นระรัวที่ได้ยินคำชมของผ้าแพร หน้าของเธอเริ่มแดงขึ้น ถึงแม้จะเปียกปอนไปด้วยน้ำฝน ลียาพูดขึ้นว่า เหรอคะ แต่ว่าตอนนี้ลียาต้องขับรถนะคะ ถ้าจะขับรถมือเดียวก็อันตรายเหมือนกัน แต่ถ้าคุณพระแพรชอบ พอไปถึงเพนท์เฮาส์แล้ว เดี๋ยวลียาให้จับนะคะ คำพูดของลียาทำให้พระแพรขนลุกไปทั้งตัว พร้อมกับหัวใจที่เต้นจนแทบจะระเบิด ลียาเองที่กำลังขับรถอยู่ก็ถึงกับหันหน้ามามองผ้าแพร เพราะเสียงหัวใจที่เต้นของพระแพรนั้น มันดังราวกับกำลังมีคนตีกลอง ผ้าแพรเองที่ตอนนี้ควบคุมร่างกายของตัวเองไม่อยู่ เพราะความเขินที่กำลังประทุออกมาอย่างหนัก เธอก็มีเสียงในหัวว่า หืม แกจะเต้นอะไรนักหนาเนี่ย แค่นี้ก็อายจะแย่อยู่แล้ว เต้นมาเบาหน่อยได้ไหมฮะ เมื่อทั้งผ้าแพรและลียาเดินทางมาถึงที่ตึกคอนโดเพนท์เฮาส์ ทันทีที่ลิฟต์เปิดออก กลิ่นหอมๆที่คุ้นเคยก็ปะทะเข้าที่หน้าของผ้าแพร เธอยังจำความรู้สึกที่มาที่นี่ครั้งแรกได้ดี ผ้าแพรเหลือบไปมองลียาที่กำลังเดินนำหน้าตรงไปที่บันไดทางขึ้นชั้นสอง เธอเห็นได้ว่าลียากำลังถอดเสื้อสูทสีฟ้าครามตัวนอกที่เปียกปอนออกอยู่ เผยให้เห็นเสื้อเชิ้ตสีขาวบางๆ ที่ตอนนี้ก็เปียกชุ่มเช่นเดียวกัน จนเห็นแผ่นหลังของลียาที่แนบสนิทไปกับเสื้อเชิ้ตนั้น และสายเสื้อชั้นในสีน้ำเงินเข้มที่โผล่ออกมาให้พระแพรได้เห็นอย่างไม่ได้ตั้งใจ พระแพรก็ถึงกับสะอึกและเม้มปากไว้แน่นด้วยความหวั่นไหวในใจที่ได้เห็นภาพของลียาในตอนนี้ ในขณะเดียวกันลียาก็หันมามองพระแพรที่เดินตามหลังมาเพื่อเช็คดูว่าเธอยังโอเคดีอยู่หรือเปล่า ทันทีที่พระแพรเห็นว่าลียาหันมาก็ลุกลี้ลุกลนทำตัวไม่ถูก จึงพยายามเบี่ยงเบน พระแพรพูดออกไปว่า เอิม เงียบจังเลยนะคะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอคะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็กวาดสายตาไปรอบๆห้อง และกลับมาตอบพระแพรว่า เอ่อ เพนท์เฮาส์นี้ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ นอกจากลียา แต่ถ้าคุณพระแพรหมายถึงเจนแล้วก็วันนี้ลียาให้มันไปทำธุระให้นะคะ แต่ถึงเจนมันจะอยู่ มันก็ไม่มาป้วนเปี้ยนแถวนี้หรอกค่ะ ถ้าลียาไม่ได้สั่ง ผ้าแพรพยักหน้าตอบรับลียาอย่างช้าๆ พร้อมกับกวาดสายตาไปรอบๆ ในตอนนี้เอง จู่ๆ ลียาก็เดินเข้ามาประชิดตัวผ้าแพร และเอื้อมมือมาจับมือเรียวๆของผ้าแพรไว้แน่น พร้อมกับมองไปที่แววตาที่ดูลุกลี้ลุกลนของผ้าแพร และพูดขึ้นว่า เราขึ้นไปชั้นสองกันเถอะค่ะ พูดจบลียาก็กุมมือผ้าแพรเดินขึ้นบันไดชั้นสองไป โดยที่ผ้าแพรเองก็ต้องเดินตามขึ้นไป โดยที่ในใจนั้นยังคงหวั่นไหวอยู่ ครั้งนี้ลียาไม่ได้พาผ้าแพรเดินไปที่ห้องทานอาหาร แต่พาไปที่ห้องนอนของตัวเอง ที่อยู่ลึกในสุดของทางเดิน ผ้าแพรที่รู้ว่านี่คือห้องนอน ก็ตาเบิกโพลงพร้อมกับหายใจหอบถี่ด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่ลียาผลักประตูเข้าไป ก็เผยให้เห็นถึงความโอ่อ่าของห้องนอน ที่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงาม โดยดีไซเนอร์ชื่อดังอิตาลี เตียงที่มีขนาดใหญ่มากกว่าปกติ รูปทรงวงกลม ที่ไม่ใช่เตียงเหลี่ยมแบบที่เห็นได้ทั่วไป และ Walk-in Closet ที่ถูกจัดแต่งให้อย่างลงตัว ลียาพาพระแพรเดินมาหยุดอยู่ที่ปลายเตียงนอน ก่อนที่เธอจะผละมือออกจากผ้าแพร และเดินหายเข้าไปที่ Walk-in Closet สิ่งนี้ทำเอาผ้าแพรทั้งสงสัยทั้งตื่นเต้น หัวใจของเธอนั้นเต้นไม่เป็นจังหวะ พร้อมกับจ้องมองไปที่เตียงนอน และมีเสียงในหัวว่า
ฮะ อย่าบอกนะว่าเขาจะทำมันกับเราวันนี้เลยเหรอ เฮ้ย แต่เราเพิ่งจะเคลียร์ใจกันวันนี้เองนะ จะทำเลยเหรอ อืม ทำไงดีอะ เรายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอะ
ในขณะที่พระแพรกำลังยืนคิดสับสนอยู่ด้วยความลนลาน ลียาก็เดินเข้ามาจากทางด้านหลัง ทำเอาพระแพรสะดุ้งเฮือก จนสังเกตเห็นได้ชัดเจน และเมื่อพระแพรหันควับกลับไปเผชิญหน้ากับลียา ก็ต้องแปลกใจที่ลียานั้นเดินมาพร้อมกับกล่องใหญ่ใบหนึ่ง ลียาที่สังเกตเห็นท่าทีของพระแพรก็ถามขึ้นว่า
คุณพระแพรเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผ้าแพรถึงกับต้องรีบเก็บอาการลุกลี้ลุกลนของตัวเอง และเบี่ยงเบนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่จริงแล้วตัวเองนั้นกำลังคิดเรื่องอะไรลามกลามกอยู่ ก่อนที่จะยิ้มให้ลียาและพูดขึ้นว่า
เอ่อ เปล่าค่ะ แพรไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แค่รู้สึกไม่สบายตัวนะคะ
ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็ส่งสายตาที่ดูเป็นห่วงให้ผ้าแพร และพูดขึ้นว่า เหรอคะ งั้นคุณพระแพรรับนี่ไปนะคะ ข้างในเป็นชุดคลุมอาบน้ำกับชุดชั้นในค่ะ คอลเลกชันนี้ลียาซื้อมาเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้เลย คุณพระแพรเอาไปใช้ก่อนนะคะ ถ้าลียาจำไม่ผิดเราน่าจะใส่ไซส์เดียวกัน ผ้าแพรก้มหน้ากลอกตาไปมาเล็กน้อยด้วยความเขิน ก่อนจะยื่นมือออกไปรับกล่องนั้นมา เมื่อแง้มเปิดออกดู ก็ได้รู้ว่าเป็นชุดคลุมและชุดชั้นในสีครีมอ่อนๆ ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เธอเคยเป็นนางแบบให้ ในขณะนั้นเองลียาก็พูดขึ้นว่า ห้องน้ำอยู่ทางนั้นนะคะคุณพระแพร ส่วนพวกของใช้คุณพระแพรก็หยิบใช้ได้ตามสบายเลยนะคะ หลังจากลียาพูดจบ เธอก็ทำทีจะเดินออกจากห้องไป จนพระแพรเองก็งงว่าลียาจะไปไหน เธอรีบถามขึ้นว่า เออ แล้วคุณลียาจะไปไหนเหรอคะ ลียาที่เดินหันหลังให้อยู่ก็หันมาตอบว่า อ๋อ ลียาจะไปอาบน้ำอีกห้องนึงนะคะ คุณพระแพรใช้ห้องนี้ได้ตามสบายเลยนะคะ พูดจบ ลียาก็ส่งยิ้มให้พระแพรและเดินออกจากห้องไปในทันที ปล่อยให้พระแพรจมอยู่กับความสงสัย แต่ถึงแม้จะออกมาเป็นแบบนี้ พระแพรก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ ที่ลียาไม่ได้จะทำอะไรอย่างที่เธอคิด จากนั้นพระแพรก็เดินเข้าห้องน้ำไปเพื่อชำระล้างร่างกายที่เปียกปอนไปด้วยน้ำฝน ในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ ก็รู้สึกแสบไปที่หัวเข่า และได้เห็นแผลถลอกที่เกิดจากก่อนหน้านี้ หลังจากที่พระแพรอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย เธอก็สวมด้วยชุดคลุมที่ลียาให้มา พระแพรเดินไปรอบๆห้องนอนของลียา ในขณะที่กำลังใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก เช็ดผมให้แห้ง ความสงสัยใคร่รู้ของพระแพรนั้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งห้องนี้มีกลิ่นน้ำหอมของลียาอบอวลไปหมด ชวนให้เธอหลงไหลอย่างบอกไม่ถูก เธอกวาดสายตาไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง เพื่อค้นหาว่าน้ำหอมขวดไหนกันนะ ที่ทำให้ลียามีกลิ่นกายที่หอมจนลืมไม่ลงได้เช่นนี้ แถมยังไม่เหมือนใครอีกต่างหาก แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอขวดน้ำหอมขวดนั้นสักที พระแพรได้แต่สงสัยว่าหรือจะเป็นกลิ่นหอมจากเสื้อผ้ากันนะ พระแพรไม่รีรอที่จะเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าและเปิดออกอย่างสงสัย ก่อนจะหยิบเสื้อผ้าแต่ละตัวขึ้นมาดม แต่ทว่ากลิ่นนั้นก็ยังไม่ใช่กลิ่นตัวของลียาอยู่ดี แล้วมันกลิ่นจากอะไรกันนะ ในตอนนี้เองที่พระแพรกำลังจดจ่อกับการตามหาที่มาของกลิ่นหอมของลียา จู่ๆเธอก็สัมผัสได้ว่ามีเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินมาทางด้านหลัง ทันทีที่เธอหันไปมองก็ปรากฏว่าเป็นลียานั่นเอง เธออยู่ในชุดคลุมอาบน้ำสีเทาเข้มที่ผูกเชือกหลวมๆจนชายเสื้อนั้นมีระยะห่างกันจนเผยให้เห็นต้นคอและเนินอก และเส้นผมยาวดำขลับของเธอที่เปียกหมาดๆสยายปกใบหน้าและต้นคอ ภาพนี้ทำเอาผ้าแพรตกใจจนแทบจะสติหลุด ถึงกับกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ และรีบเบือนหน้าหนีเพื่อปกปิดใบหน้าที่เขินอายของเธอ ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า เอ่อ เอ่อ คุณลียา คือคุณลียาไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอคะ ผ้าแพรพูดพร้อมกับลมหายใจที่หอบถี่ ลียาที่ยืนมองดูท่าทีของพระแพรอยู่ เธอก็เหลือบตาลงมองดูเสื้อคลุมที่กำลังใส่อยู่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาและตอบผ้าแพรว่า อ๋อ ปกติถ้าอยู่ที่บ้านลียาก็ใส่แค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้มีชุดลำลองอะไรเท่าไหร่ ในตู้เสื้อผ้าก็มีแต่ชุดทำงาน แล้วนี่คุณพระแพรกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ ผ้าแพรดูลนลานแปลกๆเมื่อถูกยิงคำถาม แต่ทว่าในเมื่อเพียงแค่สงสัยในกลิ่นของน้ำหอม ถ้าพูดออกไปก็คงจะไม่เป็นไร ผ้าแพรจึงทำใจสู้และถามไปว่า เอ่อ แพรได้กลิ่นน้ำหอมของคุณลียาแล้วหอมมากเลยอะค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่า คุณลียาใช้น้ำหอมอะไรอะค่ะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็เดินเข้ามาประชิดตัวของผ้าแพรจนชุดคลุมของทั้งคู่นั้นสัมผัสกัน ดวงตาของผ้าแพรเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้น พร้อมกับกำชายเสื้อไว้แน่น ลียาเองก็ค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้กับใบหน้าของพระแพรและเอียงคอของตัวเองให้ไปสัมผัสที่ปลายจมูกของพระแพรทันทีที่ซอกคอของลียาสัมผัสกับจมูกของเธอ กลิ่นหอมๆที่คุ้นเคยก็กระแทกเข้าจมูกของพระแพรอย่างจัง ก่อนที่ลียาจะพลาออกห่างจากพระแพรและพูดขึ้นว่ากลิ่นนี้ใช่ไหมคะ คือมันเป็นของขวัญจากแบรนด์ดามองในเครือของ Diamond Group นะคะ น่าเสียดายที่มันไม่มีวางขาย แต่ถ้าคุณพระแพรชอบเอาของลียาไปก็ได้นะคะ พูดจบลียาก็เดินไปที่ตู้ตู้หนึ่งที่อยู่ถัดจากโต๊ะเครื่องแป้งและหยิบขวดน้ำหอมขวดหนึ่งออกมาจากตู้นั้น ผ้าแพรที่เห็นแบบนั้นก็รีบพูดขึ้นว่า เอ่อ คุณลียาคะ คือแพรชอบกลิ่นน้ำหอมของคุณลียาตอนที่ มันอยู่กับคุณลียามากกว่านะคะ ผ้าแพรพูดพร้อมกับบิดตัวไปด้านอื่นด้วยความเขิน และไม่คิดว่าตัวเองจะพูดในสิ่งที่คิดออกไปได้ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็หน้าแดงจนไปถึงใบหู พร้อมกับวางขวดน้ำหอมลง และเดินเข้าไปประชิดตัวพระแพรอีกครั้ง ก่อนจะสวมกอดพระแพรจากทางด้านหลัง พร้อมกับพูดว่า
ลียาดีใจนะคะที่คุณพระแพรยอมกลับมาเจอลียาแล้ว ต่อไปนี้ถ้าคุณพระแพรมีอะไรในใจให้บอกลียาทันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรลียาจะรับฟังทุกอย่างเลยค่ะ
เสียงกระซิบของลียาที่มาพร้อมกับลมหายใจอันร้อนเผามากระทบที่ใบหูเล็กๆข้างซ้ายของพระแพรทำเอาพระแพรถึงกับขนลุกซู่ด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ สิ่งนี้ทำเธอสะดุ้งจนหัวไหล่ของเธอไปกระทบเข้ากับแผลที่ถูกข่วนของลียา
โอ้ย
ลียาที่ถูกหัวไหล่ของพระแพรกระแทกเข้าไปที่แผลอย่างจัง ก็แสดงความเจ็บปวดออกมา ในขณะที่พระแพรเองก็ตกใจไม่น้อย จึงรีบหันกลับไปมองที่ลียา ก่อนที่จะเอื้อมมือไปเปิดชายเสื้อของลียา เผยให้เห็นรอยแผลที่ยังไม่หายดี ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า
เออคุณลียา แพรขอโทษค่ะคุณลียาเจ็บมากไหมคะ เดี๋ยวแพรทำแผลให้นะคะ
หลังจากที่ยืนประคบประหงมกันอยู่นาน ทั้งคู่ก็ลงมานั่งที่โซฟาชั้นหนึ่ง พร้อมกับกล่องปฐมพยาบาลที่วางไว้ที่โต๊ะหินอ่อนใกล้ๆกัน ผ้าแพรที่กำลังบรรจงใช้ก้านสำลีทำแผลให้ลียาอย่างทนุถนอม และในใจยังคงรู้สึกผิดที่ทำให้ลียาต้องมีแผลแบบนี้ เธอพูดขึ้นว่า
แพรขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้คุณลียาต้องเจ็บตัวแบบนี้เป็นเพราะแพรที่ไม่มีสติเองอะ วันนั้นแพรไม่น่าดื่มเลยทั้งๆที่ปกติไม่ดื่มแท้ๆ เป็นเพราะความประชดประชันของแพรเองเลยอะทำให้เป็นแบบนี้อะ
ลียาที่ได้ฟังคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าของผ้าแพร ก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา เธอจึงจับมือของผ้าแพรที่กำลังทำแผลให้อยู่ไว้แน่น จนเจ้าตัวก็ทำหน้าสงสัย ลียามองไปที่หน้าผ้าแพรด้วยสีหน้าที่จริงจัง และพูดขึ้นว่า
คุณพระแพรเลิกขอโทษลียาได้แล้วค่ะ ลียารู้นะคะว่าคุณพระแพรไม่ได้ตั้งใจ อีกอย่างมันก็เป็นเพราะลียาเองที่ทำให้คุณพระแพรเข้าใจผิด ถ้าลียาพูดตรงๆไปตั้งแต่วันนั้น คุณพระแพรก็คงไม่เสียใจจนเกิดเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
ผ้าแพรใจสั่นระรัวทันทีที่ได้ยินคำปลอบโยนของลียา ก่อนจะดึงมือออกมาและทำแผลให้ลียาต่อ เธอหยิบพลาสเตอร์ขึ้นมาปิดไปที่แผลของลียาเป็นขั้นตอนสุดท้าย และพูดขึ้นว่า
ถึงยังไงแพรก็ต้องขอโทษอยู่ดีละค่ะ คุณลียาก็ไม่ได้ผิด ถ้าจะคิดกับแพรแค่ในฐานะแฟนคลับอะ
ลียาถึงกับลุกขึ้นมานั่งตัวตรงด้วยสีหน้าที่จริงจังมากขึ้น และพูดขึ้นว่า
แต่ลียาไม่เคยพูดแบบนั้นเลยนะคะ
ลียาพูดพร้อมกับขยับหน้าเข้ามาใกล้ผ้าแพรมากขึ้น จนจมูกของทั้งคู่นั้นเกือบจะชนกัน ลียาจ้องมองไปที่แววตาของผ้าแพรและพูดขึ้นอีกครั้งว่า
ลียาเป็นให้คุณพระแพรได้ทุกอย่างที่คุณพระแพรต้องการเลยค่ะ ถ้าคุณพระแพรอยากให้ลียาเป็นแฟนคลับ เป็นเพื่อน หรือแม้แต่เป็นคนรัก ลียาก็จะเป็นให้ค่ะ แล้วคุณพระแพรอยากให้ลียาเป็นอะไรเหรอคะ
คำพูดอันแผ่วเบาของลียาทำให้พระแพรแทบจะละลายราวกับโดนแสงอาทิตย์แผดเผา ก่อนจะพูดขึ้นว่า
เออ แล้วคุณลียาอยากจะเป็นอะไรล่ะคะ
ลียายิ้มมุมปากและเลื่อนใบหน้าไปกระซิบที่ข้างๆใบหูข้างขวาของพระแพรว่า
ก็ลียาอยากจะเป็นคนที่คุณพระแพรต้องการ ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ได้ค่ะ ลียายอมคุณพระแพรหมดทุกอย่างเลยนะคะ ขอแค่คุณพระแพรบอกมา ไม่ต้องกังวลนะคะ ลียาจะไม่ล่วงเกินอะไรคุณพระแพรทั้งนั้น ถ้าคุณพระแพรไม่ได้บอกให้ลียาทำ
ผ้าแพรถึงกับสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินประโยคสุดท้าย เธอจึงเผลอจิกไปที่หัวเข่าของตัวเองอย่างไม่ตั้งใจ จนไปโดนแผลที่ถลอก โอ๊ย เจ็บ ลียารีบผละออกจากผ้าแพรในทันที และรีบเปิดชายเสื้อบริเวณหัวเข่าของผ้าแพรออก และเธอก็ต้องตกใจที่ได้เห็นว่าหัวเข่าของผ้าแพรนั้นมีแผลถลอก เธอจึงพูดขึ้นว่า
ฮะ คุณพระแพรมีแผลนี่คะ เจ็บมากไหมคะเนี่ย เดี๋ยวลียาทำแผลให้ค่ะ
ในขณะเดียวกัน พระแพรก็ไม่สะดวกใจที่จะให้ลียาทำแผลให้สักเท่าไหร่ เพราะความเกรงใจ เธอจึงพยายามห้ามและพูดว่า
เอิมไม่เป็นไรค่ะคุณลียา เดี๋ยวแพรทำเองได้ค่ะ
ลียาที่ไม่ได้ฟังสิ่งที่พระแพรพูดเลย เธอก็นั่งลงคุกเข่าลงกับพื้น ให้ความสูงนั้นเสมอกับหัวเข่าของพระแพร และยังคงก้มหน้าก้มตาปิดพลาสเตอร์ที่แผล แม้เจ้าตัวจะไม่เต็มใจนัก ลียาพูดขึ้นว่า
ให้ลียาทำเถอะค่ะ คุณพระแพรทำแผลให้ลียาแล้ว คราวนี้ให้ลียาทำเถอะนะคะ แต่ว่าคุณพระแพรยังไม่ได้ตอบคำถามลียาเลยนะคะว่าตกลงแล้วอยากจะให้ลียาเป็นอะไร
ผ้าแพรที่กำลังนั่งตัวเกร็งเพราะทำตัวไม่ถูก ที่จู่ๆลียาก็ลงไปนั่งที่พื้นเพื่อทำแผลให้แบบนี้ และยังมีคำถามที่ชวนให้คิดไปไกลอีก สิ่งนี้ยิ่งทำให้พระแพรหายใจไม่สะดวกเข้าไปใหญ่ และในขณะนี้เอง ทั้งลียาและผ้าแพรที่กำลังทำแผลให้กันอยู่ จู่ๆก็มีเสียงลิฟต์ดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นเจนบอดี้การ์ดคู่ใจของลียา เธอก้าวเท้าออกจากลิฟต์ด้วยความรีบร้อน แต่ทว่าจังหวะที่เธอเข้ามานั้นนั้นทำให้เธอเข้าใจผิด ภาพที่เจนเห็นนั้นคือผ้าแพรที่นั่งอยู่บนโซฟา และเจ้านายของตัวเองที่กำลังนั่งอยู่ที่พื้น ใส่ชุดคลุมอาบน้ำทั้งคู่ โดยที่เจ้านายกำลังก้มหน้าก้มตาทำอะไรบางอย่างให้กับผ้าแพรที่ด้านล่าง สถานการณ์ช่างชวนให้คิดไปไกล จนเจนที่กำลังเดินมาด้วยความรีบร้อน ถึงกับต้องเบรกตัวเอง พร้อมกับพูดขึ้นว่า นายคะ เออ คือว่าตอนนี้ เออ เออ หอ เออ ขอโทษค่ะนาย เจน เจนไม่เห็นนะคะนาย เจนไม่รู้ เจนไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เจนไม่ได้ตั้งใจมาขัดจังหวะความสุขของนายนะคะ เจนที่เดินมาก็เบรกตัวเองให้หยุด และหันหลังให้ลียาและผ้าแพรในทันทีด้วยความตกใจ ดวงตาของเจนนั้นเบิกกว้างจนแทบจะถลนออกมา พร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำ เธอถึงกับเอามือขึ้นมาลูบหน้าของตัวเองอย่างแรง เพื่อระบายความอัดอั้น ลียาที่รู้ว่าเป็นเจน เธอก็ลุกขึ้นยืน พร้อมกับเอามือเท้าเอว และขมวดคิ้วด้วยความสงสัยในท่าทีของเจน ก่อนจะพูดขึ้นว่า อะไรเจน พวกฉันแค่ทำแผลให้กันเอง แล้วนั่นแกจะหันหน้าหนีฉันไปทำไมล่ะฮะ เจนที่ได้ยินแบบนั้นก็ลุกลี้ลุกลนทำตัวไม่ถูก พร้อมกับพูดว่า เออ นายไม่ต้องพูดให้เจนสบายใจก็ได้ค่ะ นายตามสบายได้เลยค่ะ เจน เจนแค่มาเรื่องงานนะคะนาย คำพูดตะกุกตะกักของเจนนั้นทำให้ลียารู้ได้ทันทีว่าบอดี้การ์ดคู่ใจของตัวเองนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ เธอจึงถอนหายใจเฮือกใหญ่และพูดขึ้นว่า เฮ้ย เจน หันกลับมานี่ ไอเจน หันกลับมา เจนที่ได้ยินคำสั่งของเจ้านายก็ต้องรีบหันกลับมาอย่างไม่สบายใจด้วยท่าทีที่เคอะเขิน เมื่อเจนหันหน้ากลับมาแล้ว ลียาก็ยื่นมือออกมากวักนิ้วเรียกเจนอีกครั้ง พร้อมกับพูดขึ้นว่า เดินมานี่ดิ บอกให้เดินมายังอีก เจนที่ยืนแข็งเป็นหินก็ต้องพยายามก้าวขาเดินมาโดยท่าทีแก้ๆกังๆ และเมื่อเจนเดินเข้ามาใกล้ลียา ประจวบเหมาะกับทำให้มองเห็นหน้าของพระแพรที่นั่งทำตาเลิกลักอยู่พอดี ลียาก็ตีไปที่หัวไหล่ของเจนแบบไม่ออกแรงมากนัก คล้ายกับเพียงเพื่อจะเรียกสติของเจนให้กลับมาก็เท่านั้น พร้อมกับชี้นิ้วให้เจนมองไปที่หัวเข่าที่ปิดพลาสเตอร์เอาไว้ จากนั้นก็พูดขึ้นว่า อืม ดูนั่นสินะ แกเห็นไหม ทีนี้รู้หรือยังว่าฉันลงไปทำอะไรข้างล่าง เจนเหลือบไปมองดูที่หัวเข่าของผ้าแพร ก็รู้สึกโล่งใจจนแสดงออกมาอย่างชัดเจน เธอถอนหายใจอย่างแรง และเอามือขึ้นมาทาบหน้าอก และเกือบจะทรุดตัวลงนั่งไปที่โซฟา แต่โชคดีที่เธอประคองตัวเองเอาไว้ได้ พร้อมกับพูดว่า โอ้ โอ้ยนาย หัวใจจะวาย คุณพระช่วย โอ้ ท่าทีของเจนนั้นทำเอาพระแพรเกือบจะหลุดขำออกมา จนต้องเอามือทั้งสองข้างมาช่วยปิดปากเอาไว้เพื่อรักษาน้ำใจ แต่พระแพรก็อดกลั้นไม่ไหว และพูดขึ้นว่า <laughs> คุณเจนเหมือนนักบวชเลยค่ะ ลียาเองที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะลั่นออกมาด้วยความถูกใจ พร้อมกับพูดเสริมไปอีกว่า <laughs> เจนมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ มันกลัวว่าถ้าได้เห็นอะไรแล้วเดี๋ยวจะผิดศีลเอานะคะ เจนถึงกับส่ายหน้าให้เจ้านายที่กำลังแซวตัวเองอย่างจริงจัง แต่ที่เจ้านายพูดก็ดูท่าจะไม่ผิดเท่าไหร่นัก การที่ได้เห็นอะไรทำนองอย่างว่าไม่ใช่สิ่งที่คุ้นชินสำหรับเจนสักเท่าไหร่นัก เพราะด้วยความที่ไม่เคยมีแฟนจึงไม่มีประสบการณ์ บวกกับเป็นคนที่หวงตัวสุดๆ และการที่จะได้เจออะไรแบบนั้นก็คงจะไม่ต่างจากผิดศีลนักหรอก เจนตั้งหลักอีกครั้งและยืนตัวตรงพร้อมกับพูดว่า ค่ะค่ะ จะว่าอะไรเจนยังไงก็เถอะค่ะ แต่ว่านายคะ ที่เจนมาเนี่ย จะมาบอกนายว่ามีเรื่องด่วนจากบริษัทนะคะ ลียาถึงกลับเปลี่ยนสีหน้าในทันที ใบหน้าที่ตอนแรกยังยิ้มหัวเราะก็แปรเปลี่ยนเป็นนิ่งเรียบ ลียาที่ยืนอยู่ก็หันหน้าไปมองผ้าแพรที่นั่งอยู่ที่โซฟา ก่อนจะพูดว่า คุณพระแพรนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ ลียาขอไปคุยงานก่อน ทันทีที่ลียาพูดจบ พระแพรก็พยักหน้าตอบรับให้ลียา โดยที่ไม่พูดอะไรออกไป และพอจะรับรู้ได้ถึงความจริงจังของทั้งลียาและเจน เธอจึงไม่คาดคั้นใดๆทั้งสิ้น จากนั้นลียาและเจนก็เดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง โดยมีพระแพรที่คอยนั่งสังเกตการอยู่